กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้นะคะไอจามบ่อยต้องกระชายขาวตาบีจีนะคะดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างมีวิตามินซีที่มาจากมะขามป้อมนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีหนึ่งกระปุกเพียงสองร้อยเก้าสิบเท่านั้นซื้อห้ากระปุก หนึ่งพัน บาทถ้วนสั่งซื้อเลยจ้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะมีคนนำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะสำหรับวงการนางงามนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะเพราะมันคนละปีแล้วก็ที่สำคัญอีกคนนึงเป็นถึงรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะสำหรับแอนนาเสือไม่แคร์โดนจับไปเปรียบเทียบกับแอนโทเนียโพซิลนั่นเองนะคะดราม่าเข้าแทบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยสำหรับแอนนาเสือเสืองามเอี่ยมนะคะนางงาม MissUniversethailand ปีที่แล้วล่าสุดนะคะหลังจากที่สาวแอนโทเนียโพซิลได้ตัวแทนได้เป็นตัวแทนสาวไทยแล้วก็ได้รองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าได้มาครองเนี่ยก็ทำให้นางงาม งานก็มารุมเธออย่างไม่หยุดเลยถูกเปรียบเทียบนะคะว่าเออ ความปังของนางงามรุ่นรุ่นรุ่นน้องนี่มันเลิศกว่าแน่นอนนะอ่ะแอนนาเสือจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดคนเอามาจับเปรียบเทียบนะว่า ปีเธอเอาเราก็พูดตรงๆนะก็ค่อนข้างที่จะ เสียดายที่เธอไม่ผ่านเข้ารอบแต่พอปีเป็นแอนโทเนียเสร็จปั๊บเนี่ยกระโดดก้าวกระโดดไปถึงรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลเลยเธอจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
พอกระแสเอ็ม
อืม
ยู มันขึ้นอะเอาจริงๆงานหนูเยอะขึ้น <laughs> งานหนูเยอะขึ้นมากกว่าเดิมมากเลยนะมันเหมือนว่าคนได้เข้ามารู้จักแวดวงนางงามมากขึ้นได้รู้จัก
เออ
Miss Universe มากขึ้น
แสดงว่าพอแอนโทเนียงานเยอะคุณต้องงานเยอะตามแล้วเหรอ
ใช่ ใช่คนจะแบบเนี่ยจะจะมีนักข่าวชอบถามว่าแบบเอ้ยรู้สึกยังไงแบบคนนั้นดีกว่าไหมคนนี้ดีเฮ้ยหนูรู้สึก
จริงเหรอ เออ
happy มากเลยเพราะว่าแบบเออสุดท้าย
อืม ยิ่งกระแสดีเรายิ่งมีงาน
ใช่เรายิ่งมีงานแล้วแบบก็ยังรับได้เรื่อยๆแบบวันไหนที่แบบเต็มแล้วหนูก็จะอัดอัดอัดงานเข้าไปอย่างที่บอกเราอยากสร้างความมั่นคงตัวเองเพราะฉะนั้นไม่เกลี่ยงงานเลยแอนโทเนียก็ทำให้แบบคนรู้จักเรายิ่งขึ้น
อืม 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 เออ
ยิ่งขึ้นมาอีกก็โอเคค่ะ
เออเปรียบก็เปรียบไป
เปรียบเปรียบไปหนูมีเงินหนูมีงานจบ
อ่ะนะคะก็ก็ดีค่ะลูกค้านะคะบอกว่าหนีไม่พ้นจริงๆกับกระแสที่มีการเปรียบเทียบนะทำใจไว้อยู่แล้วคน strong กว่ากว่ามีความ strong กว่าเมื่อก่อนนะครับเพราะมีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วกับกับการแอนโทเนียมีกระแสแค่ไหนก็ทำให้นางงามของตนเนี่ยก็มีงานเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะครับเพราะคนมันจะต้องเปรียบเทียบว่าอย่างปีที่แล้วเออเอาพูดง่ายๆก็ไม่ผ่านเข้ารอบแล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบแต่พอแอนโทเนียมานี่กระแสที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเรียกฟ้าเรียกฝนเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะก็เนี่ยแหละค่ะนะคะก็ต้องถูกเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกตินะฮะ ยังอยู่กับแอนโทเนียใช่ไหมคะสวยสง่าในงานแสดงเครื่องเพชรนะคะของ MOUAWAD ใช่ไหมโอ้โหนะคะเป็นนางงามเป็นคนเดียวนะคะที่ได้แสดงเครื่องเพชรนะคะเวทีเดียวนะคะเวทีอื่นไม่มีนะคะเป็นธรรมดานะคะงานแพงก็ต้องมีคนแพงๆอยู่ในงานเป็นเรื่องธรรมดาล่าสุดนะคะแอนโทเนียโพซิลได้ร่วมงานงานแสดงเครื่องเพชรของ MOUAWAD โม MOUAWAD ใช่ไหม เออนะคะ MOUAWAD นะเออที่ทำมงกุฎให้ MissUniverse นะคุณผู้ชมขานะคะนี่ค่ะนะโอ้โห นี่ไม่บอกไม่รู้นึกว่านางงามจักรวาลนะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่แม่น่าจะถอดจากมงกุฎสักทีเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยอ่ะมีแต่งานเครื่องเพชรนะคะไปงานเปิดเดอะมอลล์ก็เครื่องเพชรนะคะใส่เครื่องเพชรหลายหลายพันล้านมางาน MOUAWAD เนี่ยก็ เครื่องเพชรอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะรู้สึกว่าจะเป็นนางงามเวทีเดียวนะคะที่มีงานการแสดงเครื่องเพชรนะคะงานการแสดงเครื่องเพชรหรือจิวเวลรี่เนี่ยนะคะแล้วเขาเจอนางงามเราไปเดินเนี่ยแสดงว่านางงามของเราเนี่ย luxu นะคะ luxu แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องแพงมากๆด้วยถ้าไม่แพงใส่เครื่องเพชรไม่ขึ้นนะคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะนะคะก็อย่างว่านะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้กระแสของแอนโทเนียโพซิลเนี่ยดังกว่าคนได้มงนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมีงานออกทุกวันแล้วเป็นงาน luxu งานราคาแพงนะคะอันที่กดกดจับจับนี่ใครคุณสุภลักษณ์หรือเปล่านะคะเพราะว่าเห็นว่าเป็นเป็นแม่บุญธรรมแล้วนะครับเออนะคะสวยมากเลยนะคุณผู้ชมนะคะชุดก็สวยนะคะเครื่องเพชรก็สวยหน้าก็สวยนะคะตายตายนะคะวาสนานะคะคุณผู้ชมขานะคะใครได้นางงามสวยๆแบบแอนโทเนียไปอยู่ในเวทีนี่ก็เหมือนถูกหวยเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคะนะคะอ่านะคะ ก็นะคะเขาบอกว่า แอนโทเนียเนี่ยสวยสง่าในงานแสดงเครื่องเพชร MOUAWAD เป็นธรรมชาติดูแพงนะคะที่มีคนแพงอยู่ในงานเป็นเรื่องธรรมดาล่าสุดแอนโทเนียก็ได้ไปร่วมงานงานเครื่องเพชร MOUAWAD ก็อย่างอย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมแพงอลังการจริงๆนะคะตอนนี้ MissUniversethailand หรือ MissUniverse ใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นเวทีอันดับหนึ่งขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี้เลยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะกระชายขาวตาบีจีไม่ทิ้งสารตกค้างดูดซึมได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะใครที่ป่วยบ่อยกินกระชายขาว นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากมะขามป้อมด้วยมีวิตามินซีสูงนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอราคากระปุกละหนึ่งสองร้อยเก้าสิบซื้อห้ากระปุก หนึ่งพัน บาท ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะสั่งซื้อได้เลยสำหรับกระชายขาวตาบีจี พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะคะในการติดตามนะคะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ